มาครับพี่น้อง มาลุ้นลาววันนี้นะครับ นะ ห้าตัวนี้นะครับ ต้องมีมาให้เห็นนะครับ สำหรับลาวมื้อนี้เนาะ 01 ครับพี่น้อง 06 04 08 นะครับ 61 68 64 48 มักตัวใดล่ะพี่น้อง รักชอบตัวไหนนะครับ วันที่ 27 กันยา วันศุกร์มื้อนี้นะครับผม รูดนะครับ รูดไปเลยครับพี่น้อง โอเคนะครับ รูด 0 นี่ละ มักบ่ มักกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นำแน่เด้อพี่น้องนะครับผม โชคหมานครับ